ตะบองพลำใหญ่ยง อยู่ในป่าดง ตัวดุจตะขาบไฟแดง มีพิษมีฤทธิ์เรี่ยวแรง พบช้างกลางแปลง เข้าปล้ำเข้ารัดกัดกิน จากตำนานที่เล่าต่อกันมาว่าในป่าทางภาคใต้ของประเทศไทย มีสัตว์ประหลาดอันน่าสะพรึงกลัวอาศัยอยู่ นั่นก็คือตะบองพลำซึ่งเป็นตะขาบป่าชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มาก โดยมักจะพบเห็นเคลื่อนไหวอยู่ในสวนป่าลึก ตะบองพลำปรากฏอยู่ในสัตวาพิธาน ซึ่งเป็นโค้งที่กล่าวถึงสัตว์พหุบาทา หรือสัตว์ที่มีเท้ามากกว่า4เท้า ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ปีก ที่แต่งขึ้นโดยพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร และท่านเป็นพระอาจารย์ของรัชกาลที่ 5 ที่ดำรงชีวิตอยู่ระหว่างปีพ.ศ. 2365 ถึง 2434 โดยข้อความได้กล่าวไว้ว่า ตะบองพลำใหญ่ยง อยู่ในป่าดง ตัวดุจตะขาบไฟแดง มีพิษมีฤทธิ์เรี่ยวแรง พบช้างกลางแปลง เข้าปล้ำเข้ารัดกัดกิน ตะบองพลำเป็นตะขาบชนิดหนึ่ง ที่แตกต่างจากตะขาบทั่วไปคือ มันมีขนาดที่ใหญ่โตมาก และมีความยาวมากถึงกว่า 10 เมตร ว่ากันว่าป้องของมันใหญ่เท่ากระด้งฝัดข้าวเลยทีเดียว และมีลำตัวเป็นสีแดงเพลิง ประกอบด้วยป้องจำนวน 21-23 ป้อง แต่ละปล้องมีขา1คู่ มันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และจับเหยื่อด้วยการกัดและคายพิษใส่ พิษของตะบองพลำมีความรุนแรงมาก ถึงขนาดที่สามารถกัดช้างล้มได้ และเคยมีเรื่องเล่าของนักเดินป่าที่ได้เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านกลางป่าของภาคใต้ แล้วไปเจอกับป้องของตะบองพลำที่ชาวบ้านแขวนไว้หน้าบ้าน ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากระด้ง แต่ปัจจุบันได้สูญหายไป ทำให้เรื่องราวของตะบองพลำไม่อาจหาหลักฐานมายืนยันได้ โดยที่เจ้าตะบองพลำนี้กล่าวกันว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคสมัยของรัชกาลที่ 5 คงเหลืออยู่แต่ในโครงสัตวาพิธานเท่านั้น แต่หากย้อนไปในดึกดำบรรพ์ยังมีตะขาบยักษ์ที่มีขนาดใกล้เคียง หรืออาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตะบองพลำนั้นคือตะขาบยักษ์ล้านปีที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่ามิลพีดซึ่งมีความหมายในภาษาละตินว่า 1,000 ขา เมื่อนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค้นพบตะขาบยักษ์ล้านปี โดยได้มีการค้นพบซากฟอสซิลโบราณที่มีร่องรอยขนาดใหญ่ของมิลพีดอยู่ในนั้น ซึ่งมีขนาดถึง 75 เซนติเมตร ที่ชายหาดทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษในปีค.ศ. 2018 และสามารถจำแนกอายุของซากฟอสซิลได้ โดยพบว่าเจ้าตะขาบยักษ์ตัวนี้มีอายุมากถึง 326 ล้านปี ส่วนในปัจจุบันการค้นพบตะขาบที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีอยู่จริงนั้นคือ ตะขาบยักษ์อเมซอน หรือตะขาบยักษ์ขาเหลืองเปรู ตะขาบชนิดนี้เป็นตะขาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ในสกุลสโคโลเพนดา ซึ่งมีพิษที่ร้ายแรง โดยปกติเมื่อโตเต็มที่จะมีความยาว 30 เซนติเมตร แต่บางครั้งก็สามารถโตได้ถึง 40-42 เซนติเมตร ตะขาบชนิดนี้อาศัยอยู่ทางตอนเหนือและตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ตามเกาะแก่งของประเทศตรินิแดดและจาไมกา มันเป็นสัตว์กินเนื้อ โดยกินจิ้งจก กบ นก และค้างคาวเป็นอาหาร ตะขาบยักษ์ขาเหลืองเปรู ลำตัวประกอบไปด้วยปล้องจำนวน 21-23 ปล้อง ปล้องมีสีทองแดงหรือสีแดงอมม่วง แต่ละปล้องมีขาสีเหลืองอ่อน1คู่ ขาแต่ละข้างสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และจับเหยื่อได้อย่างแน่นหนาก่อนที่จะกัดและคายพิษใส่ ตะขาบชนิดนี้มีเขี้ยวที่เรียกว่าฟอร์ซิพู ที่เรียงเป็นแนวโค้งอยู่รอบๆหัว ซึ่งพัฒนาให้สามารถปล่อยพิษเข้าไปในตัวเหยื่อได้ พิษประกอบด้วยสารอะเซทิลโคลีน ฮิสตามีน และเซโรโทนิน ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์ ทำให้เกิดแผลเหมือนถูกตัวต่อต่อย แผลจะบวมอย่างรุนแรง และตามด้วยอาการไข้สูง ตะขาบขาเหลืองยักษ์เปรูตัวเมียจะคอยดูแลและปกป้องรังที่มีไข่ของตนเอง ตัวอ่อนจะมีสีแดงเข้มหรือสีดำ ลำตัวแบนและมีหัวกลมใหญ่สีแดง มีวงจรชีวิตลอกคราบหลายครั้งก่อนที่จะโตเต็มวัย ทั้งนี้ได้มีการจัดอันดับสายพันธุ์ตะขาบที่มีขนาดใหญ่รองลงมาได้อีก 7 อันดับได้แก่ 1. ตะขาบยักษ์เปอร์โตริโก ตะขาบยักษ์เปอร์โตริโกเป็นตะขาบที่มีขนาดประมาณ 30 เซนติเมตร กระจายอยู่ในเปอร์โตริโกในทะเลแคริบเบียน ตะขาบชนิดนี้มีนิสัยอ่อนโยน 2. ตะขาบยักษ์เวียดนาม ตะขาบยักษ์เวียดนามเป็นตะขาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยมีลำตัวยาวประมาณ 30 เซนติเมตร ลำตัวมีสีเทา กระจายอยู่ในเวียดนาม ตะขาบชนิดนี้มีนิสัยดุร้ายและว่องไวมาก จะโจมตีสัตว์อื่นอย่างรวดเร็ว และมีพิษมาก 3. ตะขาบยักษ์มาเลเซีย ตะขาบยักษ์มาเลเซียเป็นตะขาบที่มีความยาวของลำตัวประมาณ 19-28 เซนติเมตร ลำตัวมีผิวสีน้ำตาลแดง เป็นหนึ่งในสายพันธุ์เฉพาะของมาเลเซีย 4. ตะขาบแฮสเทลลอย ตะขาบชนิดนี้กระจายตัวอยู่ในหลายประเทศ ทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก มีขนาดของลำตัวประมาณ 16-25 เซนติเมตร พิษของมันค่อนข้างรุนแรง 5. ตะขาบยักษ์อเมริกาเหนือ ตะขาบยักษ์อเมริกาเหนือ เป็นตะขาบที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ มันมีลำตัวยาวประมาณ 16-20 เซนติเมตร มีพื้นผิวสีดำ ตะขาบชนิดนี้มีความดุร้ายมาก 6. ตะขาบมังกรแดงจีน ตะขาบมังกรแดงจีน เป็นตะขาบที่พบเฉพาะในประเทศจีน ขนาดของลำตัวมีความยาวประมาณ 14-20 เซนติเมตร ส่วนใหญ่กระจายอยู่ทางภาคใต้ของจีน มีลำตัวเป็นสีแดงเข้ม ตะขาบชนิดนี้ไม่มีพิษที่ร้ายแรง 7. ตะขาบหัวแดง ตะขาบหัวแดงเป็นตะขาบที่พบได้ทั่วไปในประเทศจีน ขนาดของลำตัวมีความยาวประมาณ 9-17 เซนติเมตร ลำตัวมีสีดำ แต่ส่วนหัวและขาจะมีสีแดง มักพบในชนบทตามมุมอับชื้น ใต้อิฐ และใบไม้ผุ ขาคู่แรกของตะขาบหัวแดงจะมีต่อมพิษซึ่งขับพิษได้ แต่พิษไม่รุนแรงมากนัก เมื่อถูกกัดจะมีอาการเจ็บปวดเฉพาะที่เท่านั้น อีกทั้งตะขาบจัดเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรง โดยตะขาบที่นับว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดได้แก่ ตะขาบลายเสือหรือตะขาบเสือ โดยตะขาบชนิดนี้จะมีลำตัวเป็นสีเหลือง และมีแถบคาดสีดำ ส่วนหัวและปล้องสุดท้ายมีสีส้มอมแดง มีความยาวของลำตัวประมาณ 2-15 เซนติเมตร กระจายตัวอยู่ในทุกทวีป และหลากหลายสภาพภูมิประเทศ ทั้งพื้นที่แห้งแล้งในออสเตรเลีย เขตร้อนและอบอุ่นในอินเดีย และป่าฝนเขตร้อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พิษของตะขาบลายเสือจะส่งผลต่อระบบประสาทของสัตว์และมนุษย์ หากถูกกัด บริเวณผิวหนังจะเกิดอาการบวมแดงและปวดอย่างรุนแรง หากมีอาการแพ้พิษ อาจทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรงได้ เช่น หายใจติดขัด ความดันโลหิตสูง หรือเกิดภาวะช็อกและหมดสติได้ ตะขาบถือว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งที่มีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน จนมาถึงปัจจุบัน อีกทั้งสามารถพบได้ในทั่วทุกภูมิภาคของโลก แต่สำหรับเจ้าตะบองพลำนั้น อาจเป็นตะขาบยักษ์สายพันธุ์โบราณชนิดหนึ่ง ที่มันเหลือรอดมาจากยุคไดโนเสาร์ และมีคนไทยในอดีตไปพบโดยบังเอิญก็เป็นได้ และมันก็อาจจะเป็นตะขาบยักษ์ยุคดึกดำบรรพ์ตัวสุดท้าย ก่อนที่มันสูญพันธุ์กลายเป็นตำนาน และเรื่องเล่าปรัมปราจนมาถึงปัจจุบัน คุณผู้ฟังล่ะคะคิดว่าเจ้าตะบองพลำมันมีอยู่จริง หรือมันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนในประเทศไทย บอก Kra-Tiiam ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอกำลังใจเพื่อสร้างผลงานต่อๆไป โดยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ